Call anyway, I'll give the on kind of open-ended.
Can we, Friday is to select is a very bad spot for me.
มาทานมื้อเที่ยงกันค่ะ
Until 12:30
วันนี้มีอะไรบ้าง
beginning from 14 2 p.m. So either
หมูสามชั้นอบ
exactly until before, until we start now, before, no?
แล้ว ก็
Or then 2 hours
ดู สตอ กับตำถั่วนะคะ
2 hours later is not good for me.
แซ่บอีหลี ให้ดู
I can bring it forward, but I think
ตำถั่ว แค่นี้ก็พอแล้วมื้อเที่ยง
member people and you, Stephen.
ตู้เย็นไม่มีผัก
Stephen is there only from 11, right?
ดีมีสตออยู่ ลูกสาวซื้อสตอมา
Let me just check. I might need to call that call. Let me check though. 11 o'clock. Yeah, I might want to skip that call, so you can move it.
Can move it. So we will move it 2 hours later.
Jessica,
Will that work possible?
come here.
Yeah.
Okay. Okay.
Good naughty girl, come here.
Yeah.
Sort that.
I give for you. Sit. Sit.
That was really nice, James.
I give her one pork belly. Don't come here.
Huh? Don't, you know, don't give her too much though.
Only a little bit. Can you move the plate that I don't want to jump there?
Huh?
Move the plate in a little bit, yeah? I don't want to jump there.
Yeah. But please don't start giving her loads of food straight away.
No, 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 I only give little bit.
Honestly, that's what killed Jess before.
เขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วง กลัวบัวเอาอาหารให้หมาเขาเยอะ กินพวกนี้ต้องกินกับมือเนาะอร่อย
And never, ever, ever give her rice.
No, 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 no.
Ever.
I promise, okay?
Jay?
กลัวบัวเอาข้าวเหนียวให้หมาเขากิน
Thanks, mate. That food was really tasty. Huh?
ถ้าเราไม่ทานข้าวก็ไม่มีใครเดินเข้ามานะ
Well, you go to Jackson, can you find that door is
ตำถั่วอร่อยมากเลย เผ็ด สุดยอด เผ็ด เปรี้ยวหวาน นอเปรี้ยว ตัดหวานหน่อยเดียว บัวเป็นคนไม่ชอบทานหวาน โอ้โห แต่ถั่ว สวยมาก ดูเดี๋ยวน้ำเยอะเลย เนี่ย ทานคนเดียวก็ไม่อร่อยเนาะ ถ้าบัวทานพวกนี้น่ะ ทั้งมือทั้งช้อนนะบัว
Two stuff.
ทานอิ่มแล้วค่อยขึ้นไปอาบน้ำ ไปทำการบ้านนะพี่ยูสักชั่วโมงหนึ่ง
Not 9:30.
บางทีก็เหนื่อยอยู่นะบางทีเราไม่มีเวลา
No, you start.
แต่พอทำแล้วเราก็ไม่อยากให้มันหายไปเนาะ
Well, ring you and find out, say, what time are you start, want me to start? And then just say, was somebody going to come pick me up, or do I need to get there? Do it like that as opposed to starting out with Mum, give me a ring. Because really you should be up to
ข้างล่างบัวใส่ผ้าถุงนะเนี่ย
trying to get started.
สภาพมาดามแจ๋ว
Maybe
พอบัวไม่ทานข้าวเลยบัวก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน feel dizzy อ่ะเหมือนร่างกายเราต้องการอาหารอยู่อ่ะ ผลไม้น่ะทานมันก็อิ่มอยู่นะแต่วันนี้มันไม่รู้อ่ะร่างกายเหมือนมันต้องการ สารอาหาร ปกติบัวไม่ค่อยทานสตอนะแต่บัวไม่มีผัก ว้าวเผ็ด เผ็ดแต่อร่อย แต่ดีอันเนี้ย บัวตั้งไว้แค่10 นาทีเพราะ10 นาทีเราก็คัดเอง และอาหารบัวไม่ได้กินอาหารที่มีแบบว่ามีน้ำมันมีอะไรเนาะ เนี่ยก็กินในส่วนมากบัวจะกินพวกย่างๆ แกงป่าแกงอะไรกะทิอ่ะนานๆบัวถึงจะกิน ทำไมแว่นตาบัวมันเบี้ยวเนี่ย เออ ตอนแรกว่าจะซื้อมา ทำหมูพะโล้บัวเพิ่งทาน หมูพะโล้เพิ่งกินอิ่มตอน เมื่อคืนบัวก็ย่างกินเนาะกับลูกชาย แต่เมื่อคืนย่างกับจิ้มแจ่ว Not for you Jessica.
Okay.
บัวก็ไม่ย่างเอากรอบมากมันจะว่าถ้ากรอบมากมันเคี้ยวไม่ไหว มันแข็งอ่ะ <coughs> ย่างก็พอกินได้
You got a DVD player, right?
โอ้เผ็ด
I thought you
เผ็ดแต่อร่อยมาก
play CD. I don't know. I can't even remember. I thought you had one under the telly. I thought Vicky
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทานข้าวกันหรือยังคะทุกคน เมืองไทยตอนนี้ก็ สี่ทุ่ม 11 นาที อังกฤษก็ 4 โมงเย็น
Yeah, that.
หาเอาที่ผมชอบทานกระดูกอ่อนนะ
So laptops don't come with CD players anymore, right? Because software's all downloaded or
ได้ยินเสียงบัวเคี้ยวข้าวใช่ไหมบัวใส่ AirPods
yeah, yeah.
ลืม คิดว่าไม่ใส่ AirPods คือบัวใส่จนชินแล้วไงบัวไม่เคยออกจากหูเลย
Good thing you got
ฟังเพลงฟังอะไรบัวว่ามันเพราะดีอะ
the content.
แล้วเวลาบัวเข้าลงเข้าไลฟ์ ทำโน่นทำนี่มันสะดวกไง
Yeah,
บัวก็เลยพูดจริงๆนะ AirPods ไม่เคยออกจากหูบัวแล้วตั้งแต่ตื่นมานอนบัวยังนอนฟังเพลงเลย บัวอบหมูบัวไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะ บัวใส่แค่เกลือ กับรสดีหน่อยนึง powder garlic แล้วก็พริกไทยหน่อยเดียว เพราะว่าเราไม่ทานกับส้มตำอยู่แล้วไง ให้ตายนะ บัวก็ไม่ได้มาทานข้าวเยอะเลยเนี่ย พี่เคยเห็นจานของบัวละ <coughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ สาวผู้ไทยเนี่ยแต่บางคนเขาบอกว่าเป็นเพอก็มีว่าผู้ไทย ยังไม่มีคนฟังนำรู้เรื่องเนาะ โอ้ยแข็งอะ ไม่เอางี้กินไม่ได้ เห็นว่าพูดถึงไม่อบไอ้ กรอบหลายกรอบหลายมันยำไม่ได้ มันแข็ง อือหือ โอเคนะคะ
If you haven't got one now, you can get
เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
CD player adapter
เดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะในไลฟ์
that plugs into your laptop.
อันนี้ก็ ทำวิดีโอ ส่งการบ้านคุณพี่ปะทู อร่อยค่ะส้มตำ สุดยอดเลย เผ็ดมากเผ็ด